ชวนผู้ฟังมาคุยกันเรื่องการเมืองกันหน่อยดีกว่าน้องเก๋เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่แหมทางรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวยุบสภาก่อนเลยนะ31มกราก่อน31มกราถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่อยากโดนด่าฟรี
ค่ะ คือ
อะไรประมาณนั้น
ใช่ คือช่วงนี้เนี่ยแรงกดดันทางการเมืองนี่ถาโถมเข้ารัฐบาลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์โยงไปนักการเมือง เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็อย่างที่พี่บอลบอกใช่ไหมคะว่านายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณว่าอาจจะยุบสภาเร็วกว่ากำหนด
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยยุบสภาเร็วกว่ากำหนดนะคะ กระบวนการเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
มันจะเป็นยังไงสำหรับทิศทาง อ่านเกมกันหน่อยนะคะ พูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียว อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ แล้วก็นิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบูรพาอาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์โอฬารสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก๋ครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
ครับท่าทีของภูมิใจไทยออกมาลักษณะแบบนี้อาจารย์ ได้ยินแวบแรกเนี่ยอาจารย์คิดถึงอะไรก่อนฮะ
<laughs> ก็ท่านฟังนะครับจากท่านนายกนะครับ ก่อนก็คือเหมือนกับไม่อยากจะให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับก็กลัวว่าผลของการอภิปรายนั้นนะครับอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลคะแนนนิยมในการเลือกตั้งนะครับที่ทำนโยบายหลายๆอย่างโดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจนั้นครับมีกระแสในเชิงบวกพอสมควร นะครับแล้วก็ออกมาฟังนะครับจากทางรัฐมนตรีนะครับประจำสำนักนายกก็พยายามที่จะสื่อสารว่ามันอาจจะกระทบกับนะถ้ามันมีการอภิปราย
ค่ะ
มีการยุบสภานะครับมันอาจจะมีผลกระทบกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ได้คือถ้าโดยรวมนะครับเราก็อาจจะเห็นความกังวลใจนะครับของพรรคภูมิใจไทย นะครับในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
อืม
แต่คุณบอลคุณเก๋ครับการเมืองมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้น
ค่ะ
โอ
มันมี
้
อะไรหลายๆอย่างที่ผมคิดว่าการอภิปรายนั้นอย่างไรเสียนะพรรคส้มเนี่ยก็ต้องอภิปรายไม่อภิปรายก็ไม่ได้แต่การอภิปรายเนี่ยมันมีผลในทางการเมืองเพื่อที่จะทำให้พรรคการเมืองบางพรรคที่เป็นเป้านะครับของพรรคประชาชนเนี่ยสูญเสียคะแนนนิยมและสูญเสียการนำนะครับการสูญเสียคะแนนนิยม มันจะมีผลต่อการเลือกตั้งที่ทำให้ตัวพรรคส้มและพรรคภูมิใจไทยเองได้เปรียบณเวลานั้นเช่นเดียวกัน
อืม
โอ้เหมือนเป็นสองประสานเหรออาจารย์เป็น
มันไม่เป็นความบังเอิญมากกว่านะเป็นความบังเอิญคืออย่างนี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือถ้าพูดกันจากกระแสสังคมตอนนี้ พรรคประชาชนเนี่ยผมคิดว่าเขาจับสัญญาณได้แล้วว่าประชาชนเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย จัดการกับพรรคการเมืองหรือบุคคลสำคัญในทางการเมืองที่ถูก
อืมอืม
นะครับ ข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีส่วนพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์
อืม
และปรากฏว่าเรื่องนี้สังคมก็เอาด้วยแต่
ค่ะ
ครับ
แน่นอนถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ทำพรรคส้มหรือพรรคประชาชนไม่ทำอะไรในฐานะพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีดาบสำคัญคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ทำมาถึงขนาดนี้พรรคส้มก็จะเสีย
อืมอืม
อืม
ประการต่อมาถามว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยในรัฐบาลชุดนี้ผมถือว่าเป็นพรรคที่มีบารมีทางการเมืองสูงมากนะครับ
ครับ
บรรดาสสนักเลือกตั้งประจำจังหวัดตระกูลทางการเมืองนะที่เห็นสัญญาณทางการเมืองต่างไหลมาที่พรรคกล้าธรรม จนแกนนำเขาประกาศชัดเลยว่านี่คือร่มโซ ร่มโพล่มไทรเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้บรรดานกนะครับต่างๆมาอยู่อาศัย ซึ่ง
อืม
สภาพแบบนี้ถามว่าถ้าเลือกตั้งไปแล้วพรรคกล้าธรรมมีบารมีมีอิทธิพลขนาดนี้ จะลำบากกับพรรคภูมิใจไทยเองใช่หรือไม่
อืม
ให้คุณเก๋กับคุณบอลนึกภาพตอนที่พรรคภูมิใจไทยอยู่ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอะครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
อ๋อ
ขนาดเป็นปกติใครตั้งรัฐบาลเนี่ย พรรคแกนนำต้องได้มท.1ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเราเห็นแล้วไหมฮะว่าใครนั่งมท.1เช่นเดียวกันผมก็ประเมินว่าถ้าในทางการเมืองนะปล่อยให้กล้าทำโตและมีบารมีมีบรรดาสสไหลเข้าเยอะขนาดนี้ผมฟันธงเอาไว้เลยว่าพรรคนะร้อยเอกธรรมนัสจะได้นะครับมท.1ควบกับรองนายกคนที่1
อืม อ
อื
ื
สถานการณ์
ม
ม
แบบนี้ทางการเมืองถามว่าภูมิใจไทยโอเคไหมฮะ
อืม
โอ้ก็ไม่น่าจะเป็นนะ
ถูกต้องครับนี่แหละ
ค่ะ
เออ
ที่บอกว่าในทางการเมืองนะในการอภิปรายทุกคนกลัวว่าจะนำไปสู่การยุบสภาแต่ถ้าพรรคส้มไม่ทำก็ไม่ได้มันอาจถึงขนาดนี้แล้วอะฮะ
เออ อ๋อ
อืมแต่ว่าจุดยืนของพรรคส้มก็คือตามสัญญา MOA ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นธงเนี่ยอาจารย์
ครับ
มันจะเป็นตัวค้ำอยู่หรือเปล่าว่ามันจะต้องเดินไปต่อสิเพราะว่าถ้ายุบสภาปุ๊บเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันก็จะถูกทิ้งกลางทางอะค่ะ
ก็อภิปรายเฉพาะนะฮะ ว่าทำพรรคเดียวก็ได้นี่ครับ
อื
โอ้โฮ
ม
อภิปรายโดยไม่ไว้วางใจ โดยไม่ลงมติก็ได้นี่ครับ
อืม
พุ่งเป้าไปที่กล้าทำพรรคเดียว ถามว่าเพียงแค่พุ่งเป้าไปที่กล้าทำเนี่ยบรรดาสสในพื้นที่นะครับที่อาศัยกระแสแบบนี้แล้วมีถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนเปิดโปงหรือมีข้อมูลอะไรที่ทำให้สังคมเกิดเห็นนะถึงอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยถามว่ามันมีเป็นผลดีกับพรรคประชาชนเองหรือไม่ในสนามการเลือกตั้ง
อือฮึ
คือพูดง่ายๆว่าที่ไหนมีพรรคกล้าทำที่นั่นมีพรรคประชาชนส่ง นะครับผู้สมัครนะครับประกบเลยแล้วใช้นโยบายหรือว่าใช้แคมเปญเนี่ยนะครับมีเราไม่มีเทาผมว่าชนะขาดทุกเขตนะครับ มันเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกนะครับ
อืม
2-3 ตัวคือ1รัฐบาลไปต่อได้โดยไม่ต้องยุบเพราะไม่ได้มีการลงมตินะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะโดยไม่ลงมติซึ่งรัฐธรรมนูญก็มีอยู่
ครับ
และพุ่งเป้าไปที่พรรคกล้าทำพรรคเดียวพุ่งเป้าไปที่ร้อยเอกธรรมนัสคนเดียวเท่านั้น แล้วมันเป็นการพิสูจน์ใจพรรคเพื่อไทยด้วยว่าจะเอาหรือไม่ ถามว่าถ้าเพื่อไทยเอาด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับกล้าทำเนี่ย
อืม
ก็จะมีปัญหา
โอ้โฮ
เห็นไหมแต่ถ้าเพื่อไทยไม่เอาด้วยเนี่ยเพื่อไทยก็เสีย
เออ
คนที่ได้คือใครฮะภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ถ้าเกิดว่าเลือกอภิปรายโดยไม่ลงมตินะฮะ
อื มอ๋อเข้าใจพอเข้าใจลักษณะแบบนี้แล้วมันก็เหมือนกับคล้ายๆกันลงล็อกเหมือนกันแต่แล้วทำไมอะอาจารย์คือมันก็ดูมีเรื่องที่จะสมประโยชน์ของภูมิใจไทยกับส้มอยู่แต่ว่าท่าทีมันดูเหมือนเป็นการบีบไม่อยากที่จะโดนอภิปรายไม่อยากที่จะให้มีการอภิปรายเพราะว่ามีเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเข้ามาเป็นเหมือนกับเงื่อนไขแบบเนี้ยมันดูท่าที
ค่ะ ค่ะ
คือนั้นเป็นข้อผมคิดว่าเป็นความกังวลใจเป็นข้อต่อรองไม่รู้ว่าพรรคประชาชนจะอภิปรายแต่ยื่นอภิปรายนะครับในเงื่อนไขไหนกลัว
เหมือน อืม
อืม
ว่าพรรคประชาชนจะยื่นอภิปรายทั้งครม.
อ
หรือยื่น
อ๋อื
ม
อภิปรายทั้งนะครับตัวท่านนายกนะครับในฐานะที่เป็นคนดูแลภาพรวมกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องนะครับที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแก๊งสแกมเมอร์
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็กลัวว่านะครับถ้ายื่นแบบลงมติกลัวพรรคเพื่อไทยจะเอาด้วย
อืม
ซึ่งคอยดูนะผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็จะยื่นด้วยแต่พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ยื่นเรื่องสแกมเมอร์ เพราะถ้ายื่นเรื่องนี้แล้วถ้าพรรคนะครับพรรค ประชาชนมาสำทับด้วยอาจจะสูญเสียหรือว่าเสียความสัมพันธ์ระยะยาวกับพรรคกล้าธรรม
อื
แต่แน่นอนทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างจะต้องชิงนะครับในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกันทั้งคู่คือถ้าพรรคประชาชนไม่ทำเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนจะเสียมากๆในฐานะที่นะครับเป็นพรรคฝ่ายค้านถ้าไม่ทำก็จะถูกมองเป็นพรรคฝ่ายค้ำ
ม อืม อ่า
เพื่อหวังผลเพียงแค่ต้องการนะร่างรัฐธรรมนูญซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้กระแสมันติดแล้วนะครับว่าคนอยากให้นะครับจัดการแก๊งนะครับ พวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกพนันออนไลน์และปรากฏว่าคนมันคือการเมืองคือความเชื่อคุณเก๋ฮะการเมืองคือความเชื่อของคนจำนวนมากแต่ตอนนี้คนทั้งประเทศเชื่อไปแล้วว่าน่าจะมีนักการเมืองมีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยพอเป็นแบบนั้นปั๊บพรรคประชาชนต้องทำให้สุดครับ
อืม
โอ้น่าจะลงไป
ฉะนั้นโอกาสในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ผมประเมินอย่างนั้นคือถ้าไม่ยื่นนะประชาชนก็จะเสียพรรค
อืม
อืม
ประชาชนก็จะเสียจุดยืนไปเลย
ครับ
นะครับว่าโอ้มีเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายก็ถูกต่อรองนะครับเอามาเป็นเครื่องมือการต่อรองเอาปัญหาของประชาชนเป็นเครื่องมือการต่อรองเพื่อนะครับรัฐธรรมนูญฉบับเดียวแต่ประชาชนโดนหลอกทุกวันและไม่มีการจัดการแก้ไขเลยทุกอย่างกลายเป็นเกมการเมืองเมื่อวานคุณบอลคุณเก๋ผมยังถูกหลอกไป500
อา
บาท
โอ้โฮอาจารย์โดนสแกมเมอร์หลอกเหรอครับคอล
ค่ะ
ใช่
เซนเตอร์เหรอ
โดนยังไงคะอาจารย์
ไปประมูลของเล่นๆนะครับ
อา
ประมูลเสร็จปั๊บโอนเงินเสร็จสรรพเรียบร้อย บอกว่าจะส่งของมาหายไปหมดเลยพอเข้าไปดู
โอ
อ้าว
หายไปหมดเล้ ย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ซึ่งถามว่าแบบนี้ทุกคนโดนกันทุกคนจะมากน้อยไม่รู้ถูกไหมฮะ
เออไม่จะมากจะน้อยจะเล็กจะน้อยคือบางทีมัน
ใช่ใช่แล้วถามว่าแบบเนี้ย
อืม
คือสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชนพูดมาคือมันทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลไม่ทำแต่ผมประเมินนะถ้าเกิดว่า พรรคประชาชนเดินเกมการเมืองอย่างที่ผมบอกนะ พออภิปรายเสร็จนะ พรรค พอก่อนที่ยุบสภาคือเอาง่ายๆนะ สมมุติว่าตั้งสมมติฐานว่าอภิปรายตอนต้นธันวา
ครับ
พอปลายธันวาพรรครัฐบาลเนี่ยรู้อยู่แล้วต้องยุบสภาถูกไหม
ครับ
จัดการ คนที่มีปัญหาทันทีเลยถามว่าพอจัดการทันทีปั๊บโอ้โหสสหรือว่าผู้สมัครเหล่านั้นจะเทไปไหนอะครับ
อื
ถูกไหมฮะเห็นไหมคือพอเป็นกระแสปั๊บอภิปรายเสร็จปั๊บรัฐบาลมีมาตรการอะไรออกมาทันทีเพื่อดำเนินการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
มครับ อืม
รัฐบาลก็ได้ผลงานไปเต็มๆแล้วก็รอยุบสภาได้เลย
อา
เห็นไหมฮะ
ครับครับโอ้อย่างนี้ก็แปลว่าบรรดาสสที่ย้ายหรือเตรียมจะย้ายนี่ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเริ่มคิดแล้วดีฮะอาจารย์
อืม
ใช่ครับซึ่งถามว่าตอนนี้ถ้าคุณเก๋เป็นกับคุณบอลเนี่ย
<chuckles>
เป็นบ้านใหญ่ตระกูลการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ถ้าพิจารณาง่ายๆกระแสของกล้าธรรมก่อนหน้านี้ที่บอกว่าโอ้พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างเรื่องทรัพยากรกระสุนดินดำบารมีผู้นำทางการเมืองถ้าทั้งสองท่านเป็นนักการเมืองลังเลใจไหมกับสถานการณ์พรรคกล้าธรรมตอนนี้
อืม มากครับ <chuckles> ใช่
เห็นไหมฮะ <laughs> แค่นี้
พูดแบบไม่ต้องคิดเลยอะ
ขนาดเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราถ้าเป็นเราเนี่ยเรายังลังเลใจในสถานการณ์ตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนอภิปรายเสร็จปั๊บแล้วพอหลังจากนั้นมันมีกระแสทางสังคมกดดันอะไรบางอย่างให้รัฐบาลต้องดำเนินการเนี่ย
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์นะพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเต็ม
อืม
อืม
อาจารย์แล้วถ้ามาโฟกัสเรื่องของกระบวนการในการแก้รัฐธรรมนูญมันจะเดินหน้าไปยังไงต่อถ้ามาในมุมนี้
คือถ้าเกิดว่า พรรคประชาชนยื่นอภิปรายแบบลงมติแน่นอนยุบสภาแน่แล้วทุกอย่างร่างทั้งหมดตกไปเลยครับ
อืม
ต้องไปดูรัฐบาลหน้าว่าจะเอายังไงง่ายๆแค่นี้ครับ
อ๋ออะไรอย่างนี้
คือที่เป็นคือครับ
ไทม์ไลน์มันจะเปลี่ยนแปลงยังไงอาจารย์ก็
เออ
คือไทม์ไลน์ก็คือหลังจากนั้นก็อาจจะขยับออกมาคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าธันวา
ยืดไปอีก อืม
นะครับ พรรคประชาชนยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแบบลงมติ
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยเอาด้วยก็ไทม์ไลน์ก็จะลดย่นลงมาครับจากนะครับ29หรือว่าสิ้นเดือนมกรากลายก็ต้องเป็นธันวาเลย เราอาจจะไปเลือกตั้งเอาประมาณนะครับอีก60วันหรือว่า45วันนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็นะครับอาจจะมีการเลือกนายกคนใหม่ อ๋อโทษทีอันนี้ไม่ต้องลาออกแต่นี่คือยุบสภาก็คือเท่ากับว่าต้องไปเลือกตั้งใหม่
ครับ
ครับ
อืมโอเคเอ๊ะอาจารย์คือจากซุ้มเสียงเนี่ยที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าจะขู่ยุบสภาก่อนหรืออะไรจากทางภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ
คือพอเราฟังดูบางทีมันก็แปลกๆแปลกๆนิดนึงอะว่าเออเพราะว่าไม่อยากจะโดนด่าฟรีอะไรแบบเนี้ยคือมัน
ใช่
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติของ
คือใช่ครับ
สิ่งที่เราเคยพบเห็นกันมาไม่ใช่เหรออาจารย์
คือผมกลัวคือผมคิดว่ารัฐบาลพรรคภูมิใจไทยคงกังวลใจว่ากลัวจะเปิดทั้งเปิดเฉพาะคุณอนุทินในฐานะคนที่รับผิดชอบในฐานะนายกนะ
อื
ครับ
ครับกับ
มๆ
คุณร้อยเอกธรรมนัสในฐานะคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ผมบอกนะว่าอาจจะไม่ได้อาจ
อืม
พุ่งเป้าไปที่นะครับ ร้อยเอกธรรมนัสคนเดียวก็ได้แต่แน่นอนนะในการที่จะคือเวลาลงไปในสนามเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเรื่องที่มากระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าผลหลังจากนั้นนะครับ
อ่า
ผลหลังจากนั้นนะครับมันปลายรัฐบาลแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยทำอะไรบางอย่าง กับพรรคกับแกนนำหรือมีมาตรการหรือมีนะครับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง กระแสที่เป็นลบก็จะกลายเป็นบวกทันที
อ
อื
ื
ม
เพราะปัญหาเนี่ยมันคนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าแล้วเห็นแม้เวลาการแก้ปัญหานะรัฐบาลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ค่อนข้างมาก
ม ใช่ใช่
เมื่อเปรียบเทียบกับการแก้ปัญหานะครับของอเมริกาก็ดีเกาหลีใต้อังกฤษนะครับสิงคโปร์ที่ดำเนินการกับ แก๊งสแกมเมอร์แบบรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญหลายๆอย่างแล้วมันทำให้คนรู้สึกว่านี่คือรัฐบาลที่ปกป้องดูแลผลประโยชน์ประชาชนแก้ปัญหาอย่างทันทีทันควันแต่ของเราเนี่ยมันถูกมองว่าเราช้าเกินไปเราตั้งกรรมการทำ
อืม
MOU ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอำนาจโดยตรงอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือแม้ว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลยกับรัฐบาลแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจพุ่งเป้าไปที่นะครับพรรคใดพรรคหนึ่งพรรคเดียวคนใดคนหนึ่งคนเดียวแล้วหลังจากนั้นรัฐบาลก็ฟันเลย
อืม
อืม นี่ถือว่าเป็นเกมวัดใจล้วนๆเลยนะเป็นของแต่ละพรรคเลยนะว่าจะเดิน
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เกมยังไง
ใช่ครับซึ่งเช่นเดียวกันนะผมคิดใช่ครับคุณเก๋ครับผมก็คิดว่าพอธันวานะพรรคเพื่อไทยก็จะยื่นแต่จะไม่ยื่นเรื่องสแกมเมอร์
ใช่ไหมคะจับจังหวะการเมืองยังไง
แต่จะไปยื่นเรื่องฮั้วสวกับที่ดินเขากระโดง
อืม
ซึ่งก็เป็นการวัดใจพรรคประชาชนเช่นเดียวกันว่าจะเอาด้วยหรือเปล่า
อ่า
เพราะถ้าเราก็ถ้าฟังจากนะครับสื่อสารมวลชนหรือว่าฟังจากข่าวสารการเมืองเราก็เห็นว่านะครับพรรคประชาชนเองก็ถูกตั้งคำถามว่าเรื่องฮั้วสวเรื่องของที่ดินเขากระโดงเนี่ยทำไมรู้สึกเบาบางเกินไปในการติดตามตรวจสอบ
อ๋อค่ะ อืม
เห็นไหมเช่นเดียวกันพรรคประชาชนถ้าเปิดสแกมเมอร์ไปที่พรรคใดพรรคหนึ่งพรรคเดียวก็วัดใจพรรคเพื่อไทยว่าจะเอาด้วยหรือไม่
อืม อ่า
อืมโอ้เออค่ะ
ครับ ถ้าสมมุติออกมาในรูปการนี้จริงๆนะครับแล้วสมมุติว่าเล่นแค่คนเดียวหลังจากนั้นที่รัฐบาลจะจัดการไปตาม จากเรื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ของกล้าธรรมกับภูมิใจไทยจะเปลี่ยนแปลงยังไงจ๊ะ
ก็จะแน่นอนฮะ การเมืองคือการเมือง
อืม
ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาตอนที่สมมุตินะครับว่าถ้าผู้พิทูพรรคประชาชนเขาอภิปรายนะครับพรรคกล้าทำพรรคเดียว
ครับ
แล้วทางรัฐบาลมีมาตรการอะไรบางอย่างเช่นขับออกปลดออกความสัมพันธ์ณเวลานั้นอาจจะมีปัญหากัน
อืม
แต่ มันจะไปนำไปสู่การเลือกตั้งที่จะทำให้บทบาทอิทธิพลของพรรคกล้าทำในสนามการเมืองนั้นลดลง
อืม
แต่พอตั้งรัฐบาลก็กลับมาเหมือนเดิมแต่อำนาจในรัฐบาลจะลดลงแต่ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ เราอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อื ม
พรรคภูมิใจไทยยังเห็นภาพตัวเองในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่ว่าถ้าปล่อยกล้าทำไปแบบนี้คุณร้อยเอกธรรมนัสได้เป็นมท.1ควบรองนายกรัฐมนตรีคนที่1แน่นอน
อ่าคือจะปล่อยบารมีก็จะเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
ไม่ใช่ครับโอ้โหแน่นอนฮะ
อืม
บารมีสูงมากเลยฮะคือถ้าปล่อยแบบนี้ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกวันนี้
อา
นะครับถ้าไม่มีเรื่องนะครับการเปิดโปงเรื่องนะครับขบวนการแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ทุกตระกูลการเมืองนะครับ เดินสายเข้าพรรค กล้าธรรมมากเป็นอันดับ2 รองจากพรรคภูมิใจไทย
อา ครับ
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์สุดท้ายนะคะถ้าสมมตินะคะมีการยุบสภาเกิดขึ้นนะคะเป็นไปตามกระบวนการไม่ว่าจะเป็นตามครบที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเอาไว้31มกราคมหรือว่าจะยุบก่อนนะคะอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม
ครับ
เพราะถือว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ
หลังจากนี้เนี่ยถ้าเราประเมินแนวโน้มเรื่องของคะแนนนิยมนะคะเรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆลงสู่สนามเลือกตั้งค่ะอาจารย์
ครับ
จะเป็นยังไงคะสัก1นาทีอาจารย์
คือ ถ้าดูมานะครับประมาณ1เดือนเนี่ยพรรคภูมิใจไทยยังมีความได้เปรียบจากนโยบายนะครับคนละครึ่งพลัสและนโยบายพวกเศรษฐกิจรากฐานเนี่ยอันนี้ตอบกระแสตอบรับดี
อืม
แต่เพิ่งมานะครับมีปัญหามา1สัปดาห์เนี่ยเรื่องสแกมเมอร์
ค่ะ
นะครับแต่โดยรวมพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำเนี่ยยังมีความได้เปรียบเรื่องนี้เพราะเขายังมีนโยบายในทางเศรษฐกิจที่จะปล่อยออกมาอีกนะมีข้อเรียกร้องว่าอยากจะให้นะครับมีนะครับ ชุดที่2ของนโยบายถูกไหมฮะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
มันอาจจะสัมพันธ์ไปถึงใกล้ๆเลือกตั้งหรืออยู่ในระหว่างการเลือกตั้งพรรคที่ 1พรรคที่2มาแรงมากก็ต้องยอมรับเป็นพรรคประชาชนหลังจากเปลี่ยนนะหรือหลังจากเปลี่ยนวิธีการหาเสียงที่มุ่งพุ่งเป้าไปที่นะครับเรื่องการต่อสู้กับการผูกขาดอำนาจการต่อสู้กับคสช.การต่อสู้กับนะครับรัฐบาลนะครับที่สืบทอดอำนาจจากรัฐประหาร
อืม ค่ะ
มาเป็นมีเราไม่มีเทาเพราะมันโดนใจคนมากๆนะครับส่วนที่3ก็ต้องยอมรับว่าบรรยากาศของพรรคเพื่อไทยดีขึ้นนะครับหลังจากเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะครับเราเห็นคนรุ่นใหม่เห็นคนที่มีความสนใจอยากจะเข้าสู่การเมืองในพรรคเพื่อไทยมากขึ้นส่วนตัวผมนะครับให้เห็นอยู่3พรรคเนี่ยแล้วพรรคหนึ่งนะที่มันมาดีแต่มาเสียกับกระแสเรื่องสแกมเมอร์คือพรรคกล้าธรรม
อืม ค่ะ
อ
อืมื
ม
ค่ะนะคะเดี๋ยวคงจะต้องได้อ่านเกมกันต่อนะคะจะแก้เกมกันยังไงของแต่ละพรรคนะคะอาจารย์ขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณ
มากเลย
ครับ
มากเลยครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีคัรับ
อาจารย์คร บ
เออ